เกิดเป็นชายไม่ให้เสียหน้าที่ ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ขอคุณพระดล ให้รอดปลอดภัยเอ่ยช่อ ราตรีเพียงปีสองปี น้องนี้รอไว้ เอ่ยช่อ ลำใหญ่ ขอเพียงทหารไทยพ้นภัยกลับมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้ดังไกลไปให้ถึงชายแดนเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่ๆทหารด้วยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวฟังบทเพลงต่อไปนะคะ หนูขออนุญาตขยับเป็นมีเดียมสักนิดหนึ่งนะคะ เชิญรับฟังเลยค่ะ มากนะคะสำหรับเสียงปรบมือ อ่าหนูขออนุญาตขอบคุณนะคะ มาลัยน้ำใจนะคะ ทุกๆพวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่ม อ่า บ้านเซฟโซนนะคะ เป็นทีมงานหลังบ้านของหนูเองนะคะ แล้วก็กลุ่มพลังเงียบนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบ พ่อพ่อแม่แม่น่ารักมากๆนะคะ อ่า ดูแลกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆกลุ่มเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นสตาร์วาไรตี้นะคะ อ่า ก็อาจจะเป็นช่องของแมงกะบี้นะคะ ทุกๆช่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอรับมาลัยก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กลุ่มอะไรคะเนี่ย มาอีกแล้วนะคะ พวงมาลัยเยอะมากๆ กลุ่มบ้าน เอ้ย กลุ่ม เอฟ ซี บ้านเซฟโซนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เสียงปรบมือให้ทุกกลุ่มเลยจ้า น่ารักมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆ อ่า จริงๆแล้วถ้ารักหนูนะคะ หนูคิดว่าน่าจะ อ่า อยู่ได้ทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มอยู่สามารถอยู่กลุ่มไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูเชื่อว่า ในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่รักแล้วก็ปรารถนาดีกับหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนๆนะคะ ก็รักในเสียงเพลงของต้นข้าวนะคะ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ อ่า ฟังเพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลงค่ะ รอเต้นใช่ไหมคะนั่น เต้นข้างล่างพอนะคะ ถ้ามาเต้นด้วยกันข้างบนเนี่ยกลัวจะล้นเวทีนะคะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหลยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนแสบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแท้ห่วงเกินเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพบรักสมคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกลายใจพ้นรอยพลายแล้วรอนจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตา